สวัสดีครับมาวินเชียงกงครับผมสวัสดี FC มาวินเชียงกงทุกท่านนะครับผม วันนี้พิกัดอยู่อำเภอพิมาย จังหวัดนครราชสีมานะครับผม มาทำธุระที่ อำเภอ โชคชัยก็ได้มีโอกาสแวะมาที่อำเภอพิมาย มี FC ถามมาครับผม อยากเห็นรถคันใหม่ที่ผมใช้ จะเป็นยี่ห้ออะไรจะเป็นรถ ยังไง FC ขอมานะครับ <laughs> FC อยากเห็นรถผมก็เลยพอดีผ่านมาพอดีก็เลยแวะมาดูสักหน่อยนะครับเดี๋ยวผมรีวิวให้ดูเลยนะครับผมไปกันเลยครับผมไปกันเลยครับ ไปดูเลยครับ หลังจากที่เราเดินทางออกจากอำเภอพิมายมาประมาณ15 กิโล ก็อยู่ลึกพอสมควรนะครับ แต่ว่าผมยังไม่รู้เลยว่ารถผมเป็นคันไหนเนี่ยเห็นถึงอู่แล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันถึงอู่แล้วเดี๋ยวผมจะถามเจ้าของอู่อยู่ว่าอยู่ตำบลอะไร อำเภอพิมายโคราชนี่แหละแต่ว่า อู่อะไรวะ อู่ปันพัฒน์ PNP อู่ปันพัฒน์ PNP หจก.นี่นะครับ ถนนยังอีหละอ่านออกว่าตำบลยังนะ ตำบลพีไม้เห็นบ่คืออย่าง ตำบลอะไร อยู่ป้ายไม่เห็นบ่
ตำบลถ้ำหลวง ถ้ำหลวง
ตำบลถ้ำหลวง
คำหลวงบ่
บ่ตำบลถ้ำหลวงคือข้ามหลวง
กำหลวง
คำหลวง เดี๋ยวเราต้องไปดูนะครับว่ารถเราเป็นคันไหน
ถ้ำหลวง
เดี๋ยว มาหาที่จอดก่อนนะครับ
คันนี้บ่
จอดต่อเยอะเลยครับจอดต่อเยอะเลย
สวมแมสอยู่บ่
เดี๋ยวผมต้อง ใส่แมสก่อน ลงรถก่อนเลย มือมันเหมือนคือติ๊กมาหันลูก
ไม่รู้ แต่ก็บ่ได้เสียเด้
ไม่ได้กดผิดว่ะ
บ่ได้เสียเด้บ่ได้เฮ็ด
กดผิดว่ะ เนี่ยนะครับถึงอู่แล้ว สวัสดีครับ <laughs> ไหนครับรถผมคันไหน โอ้จอดต่อเยอะเลยนะครับ ฮิโน่ อันนี้มาต่อดำนะครับ มีลูกค้า นี่นะครับ หลังจากที่ซื้อรถมาเพิ่งเห็นรถวันแรกนะครับ <laughs> แต่กันไหนเนี่ย
พ่อนี่บอกขั้นนี้พ่อ
เดี๋ยวกัน
มันสองคันนี่เลยครับเดี๋ยวผมลองดู
ดูในเพจใช่ไหม ดูในเพจก่อนนี้ครับ ไม่คันนี้ก็คันนี้นะครับเดี๋ยว เฮียกำลังดูเพจให้อยู่ กำลังดูเพจอยู่ว่าเป็นรถ คันนี้ใช่ไหมครับโอเค ขอบคุณมากครับ <laughs> นี่นะครับมี FC ขอมานะครับผมก็เลย ได้ผ่านมาทางนี้พอดีก็เลย ได้ถ่ายให้ดูนะครับนี่นะครับหน้าตารถเรา หลังจากที่เราขายรถ115คันนั้นไปเราก็เอารถคันนี้มาใช้นะครับ จะเป็น FC9J นะครับผม FC9J FC9J เป็นเครื่อง4สูบ210แรงนะครับ เป็นรถยาว นี่นะครับ เป็น รถยาว6 เมตร 60นะครับคันนี้ นี่ครับคัสซียาว อันนี้ก็คือ FC ขอมาจริงๆนะครับผมก็เลยถ่ายให้ดูนะครับผม ก็คือรถมาจอดนานยังเฮียเนี่ย
คันนี้ใช่ไหมครับ
ใช่
ประมาณครึ่งเดือน
ครึ่งเดือน ประมาณครึ่งเดือนแล้วกระบะเฮียถึงไหนครับ
นี่ครับ
กระบะตัวนี้หรือตัวโน้นครับ
ตัวนี้ครับตัวหน้า
ตัวหน้านี่เอาจะสิ้นเดือนนี้จะเสร็จไหมครับเนี่ย
เสร็จครับ
สิ้นเดือนนี้
ใช่ครับเสร็จครับ
โอ้โห คือ มันเป็นเครื่อง210เลยนะเฮียตัวนี้นะ
ครับ
กระบะเมตร 60คัสซีใหญ่อันนี้เป็นรถห้างเลยครับใช้เป็นรถฮีโน่นะครับผม นี่นะครับหน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะครับผมเป็นเครื่อง4สูบ210แรง เทอร์โบ intercooler common rail นะครับ เป็นรถห้างนะครับ เดี๋ยวผมพาขึ้นไปดูภายในเลยครับผม โอเค มันพูดขึ้นฟังขึ้น ผมก็เพิ่งเห็นรถวันแรกนะครับหลังจากที่เราสั่งซื้อที่ศูนย์ฮีโน่จังหวัดมหาสารคาม เราก็เพิ่งเห็นวันแรกเหมือนกันนะครับเนี่ย เห็นพร้อมๆกันเลย หน้าตารถ เราจะใช้เป็นรถตัวนี้นะครับ โอ้เบาะโอ้โยกได้ปะ เฮ้ย เบาะโยมได้ ภายในจะเป็นอย่างนี้นะครับ พวกกระจกจะเป็นระบบไฟฟ้าหมดเลยนะครับนั่นนะเอ้า กระจกว่าไฟฟ้าตัวกระจกหมุนเอาตัวนี้ กระจกตัวนี้ไม่ไฟฟ้านะครับหมุนเรา ตัวนี้ไม่ไฟฟ้าเป็นระบบหมุนออก
ก็บอกเขาจะหมุนให้สัน
หมุนเหรอ
ก็บอกเขาจะไฟฟ้าสันพ่อ
จังหวะ
พ่อบอก
นี่นะครับจะเป็น เครื่องเล่นเป็นซีดีวะเป็นซีดีนะครับ คอนโซลรถจะภายในจะเป็นอย่างนี้นะครับ มีเบาะกลางนั่งด้วย เดี๋ยวผมพาไปดูกระบะกันเลยครับ มันเหมือนระบบไฟฟ้าตัวใส่กระจกหมุนเอาตัวนี้
พ่อบอกเขาเจ้า
อันนั้นหมุนเอาวะครับนี่
อันตัวยังพ่อ หมุนเอาคือกัน
เจ๊ เอามันมีระบบไฟฟ้าที่หกล้อ ใช่ป่ะ
มันมีอยู่พ่อก็ต้องสร้างเอาตัว
จักเหรอ โอ้สเกิร์ตหน้ามันสวยแล้วซ้ำนี่ หน้าสวยแล้ว
เติมอีก ใช่แล้ว
นี่นะครับ น้องฟุก
แล้วใช่แล้ว
มากับน้องฟุกสองคนนะครับ อันนี้ก็คือจอดต่อหมดนะครับเนี่ยอันนี้น่าจะต่อรำคันนี้
อันนี้คุณพี่น้องคะ
อันนี้เป็นรถเรานะครับ อันนี้เป็นรถคนอื่นอันนี้เป็นรถของเรา ที่ออกจากศูนย์ฮีโน่สารคามใช่ไหม
เงิน
นี่เลยเห็นไหม ลูกค้าบริษัทฮีโน่มหาสารคาม เซลล์คุณโด่ง นี่นะครับเราซื้อกับเซลล์คนนี้นะครับ
พี่โด เซล
อันนี้ผมต้องขอโทษนะครับผมไม่ได้มาอวดนะครับคือ FC ขอมาจริงๆนะครับว่าจะเห็นรถใหม่ เป็นหน้าตายังไงเป็นยังไงนะครับผม ก็เลยถ่ายให้ดูนะครับ เดี๋ยวไปดูกระบะกันเลยนะครับไปถึงไหนละกระบะ ฟุกบางขั้นหนีกันนะ ขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับ อันนี้เป็นกระบะใช่ไหมเฮีย
ใช่ครับ
โอเค
มีพื้นเดี๋ยวขึ้นพวกเสาพวกข้อครับ
คือจะเสร็จวันไหนครับกะว่า
ประมาณต้นประมาณปลายเดือนนี่แหละครับ เสร็จ
ไม่เกินสิ้นเดือนนี้ใช่ไหม
ไม่เกินครับ
ไม่เกินแน่นอน
ใช่ครับ
คือรถจะไปถึงศูนย์ฮีโน่ประมาณวันที่เท่าไหร่ครับ
รถถ้าในแผนผมอาจจะให้มารับอยู่ประมาณช่วง27
วันที่27 เมษา
ใช่ครับ ใช่ครับ
ให้ศูนย์มารับ
ใช่ครับ
ศูนย์สารคามใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเค นี่นะครับกระบะของเรา เป็น
ฝามันมาผิดครับเฮียเลยได้รอฝา
อ๋อ
เดี๋ยวเขากำลังมาส่งแล้วล่ะน่าจะใกล้มาถึง
อัน อ๋อ คือถ้าได้ขึ้นอย่างนี้มันไม่นานใช่ไหมเธอ
ไม่นานครับเพราะว่าพวกฝาพวกเสามาสำเร็จมาแล้วครับ
ครับเหล็กพวกนี้มันหนากี่มิลครับ
อันนี้พื้นหนา5 มิลครับ
โอ้ถ้ารวมน้ำหนักรถแล้วมันจะหนักประมาณกี่ตันครับ
ผมว่าน่าจะอยู่ประมาณ5 ตัน 5 ตัน 4
5 ตัน 4
เพราะว่าพื้นพวกเสาพวกพื้นพวกฝาเราใช้แบบหนา
5 ตัน 4บรรทุกได้ก็9 ตัน 5 9 ตัน 6
ไม่ถึงเพราะว่าเราจะต้องหักค่าน้ำหนักคนขับด้วยพวกผ้าใบด้วยน้ำมันด้วย ก็น่าจะอยู่ประมาณ9 ตัน 3 9 ตัน
9 ตัน 3 9 ตัน 2ประมาณนี้
ใช่ใช่ครับอยู่ประมาณนี้ครับ
อ๋อ ก็โอเคเนาะ ตอนแรกก็คิดอยู่น่าจะเอา5 เมตร 50ไปมันใส่ได้เยอะอยู่
ครับครับ
เนาะแต่ถ้า5
ใช่
เมตร 50นี่น่าจะใส่ได้10 ตัน ถึงไหม
ใช่ใช่ถึงครับ
เนาะ
ถึงอยู่ครับ
อ๋อแต่ว่ามันบางทีมันได้แก่ของพวกเบาๆด้วยไง
ครับ
บางทีได้แก่คัดซียาวด้วยไง
ครับครับ
อ๋อ ก็สรุปว่า ก็ได้9 ตันกว่าอยู่เนาะอันนี้จะมีแนวกันหมาให้ด้วยใช่ไหม
ใช่ครับนี่ไม่
มีการ์ดกันหมาด้วยมีภาพให้ผมดูไหม หลังจากที่เราซื้อกับเซลล์โด่งที่มหาสารคามวันแรกเพิ่งได้เห็นรถนะครับ วันแรกเลยวันแรกเลย
งานผม
เดี๋ยวให้เฮียเขาดู ให้นะครับ
อันนี้จะเป็นข้อแป๊บแต่ให้ดูกาดการหมาว่ามันจะประมาณนี้
ได้
รถมันจะประมาณนี้ครับ
ของขอนะอ๋อ คือจะแลบสีประมาณนี้เลยใช่ไหมครับ
ครับครับ
จะแลบสีอย่างนี้เลย เดี๋ยวผมขอเป็น แลบสีอย่างนี้เลยใช่ไหมครับสีนี้เลยใช่ไหม
เฮียจะเอาโทนไหนครับแล้วแต่เฮียจะเลือกโทนได้เลย
แล้วนะครับสีนี้ก็ได้มั้ง คือสติกเกอร์เราทางอู่เราติดให้อยู่แล้วลู่ลมแถมอยู่แล้ว
ใช่ แถมอยู่แล้ว
ลู่ลมข้างบน
ครับแถมอยู่แล้ว
อ๋อ นี่นะครับจะเป็นหน้าตาอย่างนี้ อ๋อเห็นว่า ผมให้ทำตัวลากด้วยนะ
ใช่ใช่
ตัวลากต้องใส่คัดซีด้วยนะ
ทั้ง ครับเดี๋ยวเนี่ยจะให้เฮียคุยกับช่างใหญ่ผมทีเดียวเลย ครับครับ
พอได้มาพอดีนะ
ครับครับได้มาพอดีจะได้คุยกันจะได้จบทีเดียวเลย
ได้ คือ เฮียเขาบอกว่าไม่เกินวันที่27จะให้ศูนย์สารคามมารับรถนะครับนี่ คือกระบะตัวนี้เป็น6 เมตร 50ถ้าเราไปขนเหล็กหนาก็ไม่แอ่นอยู่แล้วเนาะ
ครับนี่
เพราะว่าคัสซีมันใหญ่ใช่ไหม
ครับ
คัสซีมันหน้าเก้าเนาะ
ครับแล้วก็เสาใช้เสาหนาด้วยครับ
ไม่แอ่น
ทีนี้เสาไอตัวนี้ไม่แอนอยู่แล้วครับเฮีย
คัสซีไม่แอ่นเนาะ
ครับก็ทีไม่แอนครับ
บรรทุกหนักน้ำหนักเต็มเลยก็ไม่แอ่น
ครับได้ครับเพราะว่ามัน ถ้าว่าจะวิ่งผ่านตาช่างไงน้ำหนักมันมีตัวบังคับอยู่แล้วครับไม่แอนอยู่แล้ว
คือพวกผมไม่คิดอย่างไรผมคิดแต่กลัวคัสซีมันจะหักครึ่งมันยาว
อ๋อไม่หักไม่หักฮีโน่ก็ทำมามาตรฐานอยู่ครับ
<laughs> เขาทำมาตรฐานรถห้างเนาะ
ครับใช่ใช่
โอเค
รถ
นี่นะครับ ก็น้ำหนัก เหล็กก็ตัวนี้เลยใช่ไหมครับ ไม่
ตัวเสาอ่ะเฮียมาดูเสาก่อน
เดี๋ยวเฮียพาไปดูเสา
อันนี้ข้อกล่องของเฮียนะครับเรา
ข้อของผมใช่ไหม
ใช่ครับเสาเนี่ยเราจะมีเหล็กตัวดำด้านในเสาตรงนี้กันข้อมันป่อง เสาแบบนี้แต่เราจะมีด้านในตัวนี้ดามไปด้วย
อ๋อ เอาอันนี้เสา
เสารถครับมันจะมีเสาหน้าเสากลางเสาท้าย
เสา เออ
ทีนี้เสาพวกนี้มันจะต้องด้านในของเสาอ่ะเราจะไม่ใช่แค่เหล็กพับธรรมดา ตอนนี้เราจะดามด้านในเข้าไปอีก เพื่อที่กันกระบะมันจะป่องครับ
โอ้ อ๋อ
ครับ
ตัวนี้หนากี่มิลครับ
4 มิลครับแผ่นแปะ3 มิลแต่ตัวเสา ตัวแผ่นนี้4 มิลแต่แผ่นแปะ3 มิล
อันนี้เราเป็นตำบลอะไรครับเฮียที่นี่
ตำบลท่าหลวงครับ
ตำบลท่าเหลืองอำเภอพิมายจังหวัด
อำเภอพิมายนครราชสีมาครับ
โอเค คือเป็น อู่ ก็เข้ามาลึกนะครับพอผมเข้ามาดูแล้วอู่ใหญ่นะ
ครับ
<laughs> นี่นะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดมีรถ6 ล้อออก6 ล้อใหม่ก็สามารถมาให้เฮียต่อได้เลยนะครับ แต่ว่าเหล็กอย่างนี้คือไม่มีปัญหาไม่หักไม่เอ็นใช่ไหม
ไม่มีครับเฮีย
บรรทุกได้เต็มเพราะว่าผมไปบรรทุกหนักน้ำหนักเต็มเลยนะ
ครับไม่แอนครับเฮีย
โอเคครับ เดี๋ยวผมต้องไปคุยรายละเอียดกับเฮียก่อนสำหรับ คลิปนี้ ก็จัดให้ FC แล้วนะครับ นี่ครับหน้าตา
อยู่นะ
รถเรา ก็ขอลาไปก่อนนะครับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับผม